เยาวชนเปรียบเสมือนต้นกล้าที่ต้องได้รับการบ่มเพาะและการดูแลเอาใจใส่เพื่อให้ต้นกล้าเติบใหญ่เป็นต้นไม้ที่แข็งแรงสร้างประโยชน์สุขและความเจริญรุ่งเรืองให้แก่สังคม CPN ได้เล็งเห็นความสำคัญนี้ จึงได้ริเริ่มโครงการ CPN เพาะกล้าปัญญาไทย เพื่อสนับสนุนการศึกษาและส่งเสริมการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องโดยให้การสนับสนุนกิจกรรมหลากหลายประเภทเสริมสร้างประสบการณ์ด้านต่างๆและจัดสร้างศูนย์การเรียนรู้ชุมชนในโรงเรียนให้แก่เด็กและเยาวชนไทย คงไม่ดีนักหากมีต้นกล้าเพียงไม่กี่ต้นที่ได้รับโอกาส ครูดาวเทียม หนึ่งในโครงการ CPN เพาะกล้าปัญญาไทยจึงได้ถือกำเนิดขึ้นโดยมีจุดประสงค์หลักคือการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนครูและอุปกรณ์การเรียนการสอนของโรงเรียนในเขตชนบทด้วยการมอบอุปกรณ์ชุดรับสัญญาณดาวเทียมเพื่อการศึกษาให้แก่โรงเรียนดังกล่าวจำนวน 152 โรงเรียนเพื่อให้เยาวชนไทยได้รับการศึกษาที่ดีมีคุณภาพอย่างเท่าเทียมกันทั่วประเทศ แต่ยังมีต้นกล้าอีกกลุ่มหนึ่งที่ยังไม่ได้รับโอกาส กรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนหรือกรมพินิจเป็นสถานที่ที่หลายคนเข้าใจว่าเป็นที่สำหรับกักขังและจำกัดอิสรภาพของเด็กและเยาวชนที่กระทำผิดแต่ความจริงแล้วนั้นกรมพินิจมีหน้าที่หลักในการดูแลและแก้ไขบำบัดฟื้นฟูเด็กและเยาวชนที่กระทำผิดเหล่านั้นให้กลับมาเป็นคนดีของสังคมได้ จึงทำให้เกิดโครงการสนับสนุนการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในชื่อโครงการ CPN เพาะกล้าปัญญาไทยครูดาวเทียมพัฒนาความรู้สู่น้องในกรมพินิจ โดย CPN ร่วมกับกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนและกระทรวงยุติธรรม จัดมอบอุปกรณ์ชุดรับสัญญาณดาวเทียมเพื่อการศึกษาให้แก่เด็กและเยาวชนในกรมพินิจ เพราะเด็กและเยาวชนส่วนใหญ่ในกรมพินิจเป็นผู้ที่ด้อยโอกาสทางการศึกษา จึงมีความจำเป็นอย่างมาก ที่พวกเขาจะต้องได้รับโอกาสในการศึกษา และการประกอบอาชีพที่เป็นประโยชน์ เพื่อให้พวกเขาสามารถนำความรู้ที่ได้รับจากการฝึกอบรม ไปใช้ในการดำเนินชีวิตของตนเอง ครอบครัว และสามารถนำไปต่อยอด ขยายโอกาสทางการศึกษา และประกอบอาชีพ ภายหลังการปล่อยตัวได้ในอนาคต
ก็เป็นตัวแทนของบริษัท CPN นะฮะซึ่งบริษัทของเรามี ความประสงค์ในการที่ทำศูนย์การค้า แต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าการที่เราเป็นเพื่อนบ้านที่ดีของชุมชนที่เราไปทำธุรกิจศูนย์การค้านะครับ ก็ได้ให้ความสำคัญกับโครงการอยู่ 3 ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็เป็นเรื่องของการศึกษา ส่วนที่ 2 ก็เป็นเรื่องของการทำดีทางด้านสังคมสงเคราะห์ แล้วก็ส่วนที่ 3 ก็เป็นเรื่องของ การช่วยเหลือเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม ในวันนี้อยากจะได้มีโอกาสได้มากล่าวถึงนะครับ เกี่ยวกับโครงการที่เป็นส่วนของการศึกษา ซึ่งเราเองมองว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างมากนะครับ เพราะว่าการศึกษาเนี่ยทำให้ คนเหล่านี้เป็นผู้ที่มีความคิดที่ดีนะครับ เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ แล้วนอกจากจะสามารถช่วยเหลือตัวเองได้แล้วนะยังเป็นที่พึ่งพาของคนแวดล้อมที่อยู่รอบๆชีวิตของเราเองด้วยนะครับ ในสิ่งหนึ่งที่เราได้ทำไปเป็นโครงการที่เราเรียกว่าครู นะครับผ่านดาวเทียมนะฮะซึ่ง ตรงนี้เราจะทำไปแล้วนะครับ ในปีที่ผ่านมาก็คือ 88 โรงเรียน แล้วก็ในปีถัดๆไปก็จะทำอีก 64 โรงเรียน และสิ่งที่สำคัญอันหนึ่งที่สำคัญยิ่งก็คือการที่คนไทยทุกคนได้ มีความสามารถที่จะเข้าสู่การศึกษาที่มีคุณภาพครับ เราจึงมีความรู้สึกว่าภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการเป็นผู้ที่มีส่วนในการพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองของเราครับ ก็ขอกราบขอบคุณขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านมาณโอกาสที่นี้ด้วยครับ สวัสดีครับ
และนี่คือหนึ่งในโครงการที่ CPN ได้ทำแล้วก็จะทำต่อไปเพื่อเราและสังคมของเราต่อไป